เอาอีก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 
เอาไหนจ๊ะห้าสิบบาท
มีไผเฮ็ดตามสั่งเอากุ้งใหญ่คือข่อย
<laughs>
<laughs>
เอาตัวนั้นบอกเอาจักจาน
คือว่าตัวใหญ่
เอา
อืมตัวใหญ่
บอกเลยนะ ยังบริเกหัว จะได้จ่าหัว
ชั่งให้หน่อยครับผม
หัวไปใส่อีกได้ไหมเนี่ย ได้กับพี่หัวไปใส่
อยากรู้น้ำหนักครับ
ขายดีแท้
อ่าสวัสดีคุณจ่าพิรุณยงทองสุขคุณกัญจมนคุณรัตวานคุณต่ายซ่านะครับผมสวัสดีทุกท่านครับนะกำลังเลือกกุ้งกันอยู่นะฮะ
เอาไปชั่งก่อนนะคะว่าได้เท่าไหร่
โอเคไปชั่งก่อน
อันนั้นได้ได้เท่าไหร่
ไอไอตัวกุ้งใหญ่หนึ่งโลสี่ขีด
ได้ไปโลไปน่ะ
ตัวนี้โลเจ็ดขีดค่ะ
มัน เอาไปรวมกันกับอันนั้นบอก
โลเจ็ดขีดเอาเอาอีกเอาอีก
ได้มาเลยค่ะ
ได้โลยัง ได้โลยัง ของเพิ่นบอกโอ้ คนละเจ้า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ยังประมาณ
อีกสอง
เอาหมึกไปด้วยไหม
มันหมึกนี่เหรอ
หมึกลดได้นะคะโลละสองร้อยได้
เหรอ
อันนี้สองร้อยเหรอ
ค่ะ
แล้วเอาไปเสียบไม้ไง
ใช่
เออเอาไปเสียบไม้ ที่ไหนมีร้านขายไม้ย่าง
มีค่ะร้านขายลูกชิ้นมี
หอดแต่เจ้าของ
ก็ดีนะ กินสองอย่าง อืม เอาเอายาเลือกหมึกเลยยาเลือกหมึก
ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
คุณฝนสวัสดีครับคุณฝนแอดมินน้อยมาแล้วสวัสดีครับ
หอยมีหอดต่อ
เนี่ยขอบคุณคุณยูโรนะฮะ
คุณยูโรให้เรามาซื้อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เราก็จะกินหมึกด้วยนะคะคุณ
อืม
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรคะหมึกกระดอง
หมึกกระดองค่ะ
หมึกกระดอง
ใช่มันกรุบๆเนื้อมันหนาดี
อืมเนื้อมันหนาดี
มัน ตัวมันเล็กก็จริงแต่เนื้อมันหนา มันเนื้อมันแน่นนะคะไปทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
โอเคครับ
เติมให้ขีดหนึ่งนะคะ
คนละเจ้าใช่ไหมคะ
คิดรวมกันได้ค่ะ เดี๋ยวคิดรวมกันเนาะ
ครับผม
เอาครึ่ง
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับผมนะครับมาซื้อกุ้งอยู่ที่ตลาดวานอนนะฮะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ร้อยสิบบาท
เร็ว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 เอาที่มีหนวดนะ
ก็มีหนวดทุกตัวค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องไปไปแล่มันไปทำอะไรมาแล้วใช่ไหม
ล้างให้สะอาดต้องเอาตาออก
เอาแค่ตากับปากออก
อ๋อล้างแล้วตากับเอาตาออกอ๋อ
ค่ะเอาตา ตาออกถ้าไม่เอาออกไม่ได้มันจะแตก
อ๋อ
อ่ะอ่ะห้าสิบอันนี้ให้จับ
จะเอาตาออกเพราะว่าเขายังไม่ได้เอาตาออก
จับ
อืม อ่ะโอเคช่าง
ช่างเลยค่ะหนู
รีบ รีบครับผมรีบครับ
ทำเวลาเพราะว่า
<laughs> ธรรมดา
อยู่จำปาดง
อ่ะอ่ะเลื่อนมาสักก่อนตังของมัน
อยู่ไกลเดี๋ยวจะมืด
ค่ะ
เดี๋ยวย่างไม่ทัน สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่มารับชมนะครับผม
<chuckles>
บรรยากาศจากตลาดสดวานรนิวาสนะฮะ
<chuckles>
เอาหมดไหมคะสองร้อยหกสิบค่ะ
ครับผม
อ่ารวมด้วยนะเธอ
รวมทั้งหมด
ก็มีกุ้ง
ค่ะ
กุ้งใหญ่นะฮะอันนี้เราเหมาหมดเลยนะฮะทั้งตลาดไม่มีแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือกุ้งใหญ่นะครับแล้วก็กุ้งขาวใช่ไหมฮะ
ค่ะกุ้งขาว
นะมีกุ้งใหญ่แล้วก็กุ้งอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งแม่น้ำค่ะ
อ๋ออันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะครับ
ค่ะ ตัวนี้คือกุ้งแม่น้ำ
อันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะฮะแล้วก็เหมาหมดเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมาก
ไม่ไม่เอาวางไว้
เอาไว้เลยนะ
ไม้ไม้ไม้
ไม้อยู่ตรงไหน
จะอยู่ตรงไหนไม้เสียบลูกชิ้นไอ้ไม้เสียบหมึกอ่ะ
ร้านนี้ก็ได้ค่ะ
ร้านนี้ก็ได้ค่ะร้านขายลูกชิ้นนี่ค่ะ
ร้านนู้นก็ได้ แถวแถวนี้มีค่ะ
ยายไปเอาเลยยายไปเอาเลย
ค่ะมีทุกร้านค่ะ
อันนี้สองร้อยหกสิบ อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้มันโนซี
ซื้อแล้วยายไป
สามร้อย
ยายสมอนเอาตังค์ไปเลย
สามร้อยห้าสิบ
แล้วก็พริกกับมะนาว
ห้าร้อยบวกสองหกศูนย์
แล้วก็พริกกับมะนาวด้วย
สามห้าศูนย์
เร็วๆนะไปแล้วไปรอที่รถเลย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาท เอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะสิบบาทลดให้นะคะ
อย่าช้านะถ้าช้าหนีเลยนะ แกช้าไงต้องขู่แกอย่างนี้
ค่ะ พันหนึ่งร้อยค่ะลดให้สิบบาทนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะเราได้หมึกมาโลกว่าแล้วก็ได้กุ้งมาสามโลกว่านะฮะ ทั้งหมดนะฮะทั้งหมดนี้นะฮะก็ขอบพระคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงนะฮะเดี๋ยวเราจะก็จะไปกินที่ทุ่งนาลุงพล